ค่ะวันนี้มาพบกับเฟียอีกแล้วนะคะ นี่วันนี้ไปงานโรงเรียนมานี่ ทุกคนอันนี้เพื่อนมา แจกนะคะนี่เป็นเลโก้เฟีย เดี๋ยวค่อยต่อนะนี่เดี๋ยวจะแกะส่วนข้างในให้ดู นี่ค่ะจะให้ดู เนี่ยทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังวันนี้เฟย่าจับฉลาก ได้อะไรรู้ไหม เฟย่าจับฉลากได้เป็น ขอคิดก่อนนะ เฟย่าจับฉลากได้เป็นกล่องดินสอ รูปลายคิตตี้ น่ารักมากเลยทุกคนเฟย่าชอบอ่ะ มันน่ารักมากเลยทุกคนจริง เฟย่าชอบมากเลย เป็นรูปคิตตี้ เฟย่าจับได้ของเลขที่44ชื่อว่าเอลลี่นะคะ เพื่อนเขาเอากล่องดินสอรูปคิตตี้มา นี่มันก็จะมีส่วนประกอบให้แบบนี้แต่เอาจริงแล้วต่อก็ไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าก็จะพยายามต่อ ช่วย พี่กับเฟย่าก็จะช่วยกันต่อไป พี่กับเฟย่า ไม่เคยทำแบบนี้เลย อันนี้เพื่อนให้ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนนะทุกคน มารีวิวของอันต่อไปนะคะ อันนี้ นี่สติกเกอร์ได้เต็มเลย นี่อันนี้นะนี่มีหลายอันมากเลยทุกคนนี่นี่นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ดูทุกคน มีอยู่สองอันนี่นะคะ นี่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  สวยไหมคะ นี่อันนี้น่ารักอันนี้เลขที่46ให้นะคะชื่อว่าอลิส อันนี้ก็สวยสวยมาก อันนี้เฟียชอบนะ นี่ นี่ อันนี้ค่ะเป็น นี่เห็นไหมทุกคน ดูออกไหม มันคือ
ทีนี้ไปอำเภอทำ เดี๋ยวรอป๊าป๊ามาก่อน
อันนี้นะคะคือลูกปัดนะคะทุกคนนี่ลูกปัดสวยไหมนี่ลูกปัดจะเป็นแบบนี้ลูกปัดน่ารักมากเฟียชอบมากเลยลูกปัดอันนี้ลูกปัดเป็นแบบใส่ข้อมือ อันนี้เลขที่48ให้ชื่อว่าดารี ห้องเนี้ยมีดารีกับดารินนะคะ อันนี้เป็นกล่องสุ่มคริสต์มาสนี่ค่ะ กัน นี่ดูรอบๆรอบๆก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คำอะไรไม่รู้เฟียก็อ่านไม่ออก เดี๋ยวเราจะมาแกะกันได้ตัวอะไร เฟียยังไม่ได้แกะเลย ทุกคนได้ตัวนี้มันก็จะแยกมาให้อันนี้ซานตาคลอสได้เป็นรูปซานตาคลอสถือถุงคริสต์มาสด้วยอันนี้ จะเป็นพวงที่ต้องใส่ตรงเนี้ยนะทุกคนตรงเนี้ยแล้วเราก็จะใส่เข้าไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยใส่นะเดี๋ยวค่อย อันนี้ค่ะเป็นลูกโป่งวิทยาศาสตร์หลายๆคนก็เคยเล่นนะคะนี่เดี๋ยวเล่นให้ดูทุกคนอันนี้ เฟย่าชอบมากอะแต่ว่า เป่าเยอะก็ไม่ดีนะ เฟย่าชอบ
ใครให้มา
เพื่อนเอามาแจก เพื่อนเฟย่าเอามาแจกนะคะ ได้มา1หลอด เดี๋ยวจะบีบบีบบีบก่อนนะทุกคน เดี๋ยว ค่อยๆกัน เดี๋ยวค่อยๆบีบกันนะ เดี๋ยวเฟย่าจะค่อยๆบีบเพราะว่ามันบีบยาก หลอดแบบนี้มันบีบยากหน่อยเฟย่ารู้เฟย่าใช้มาบ่อยแล้ว มันบีบยากอยู่นะคะทุกคน มันต้องบีบแบบบีบ เรียบร้อยเดี๋ยวเฟียจะ นี่เอาใส่หลอดนะคะ แล้วก็ทำหมุนหมุนหมุน หมุนยืดก่อนยืดแล้วก็หมุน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 จนกว่าจะหมดเลย เพราะว่าเราออกมาแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบแล้ว หมุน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 ดีๆด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมัน อาจจะเกิดนู่นนี่นั่นได้ หมุนเรียบร้อยแล้วนายแบบนี้แล้วเราก็ปิดฝาด้วยเดี๋ยวมันจะแห้ง มันจะยืดยืดแล้วก็ทำทรงแบบนี้ แล้วก็แบบ เนี่ยค่ะ ก็ทำทรงรูปกลมๆเป่าเยอะไม่ดีนะ ห้ามเป่าเยอะนะคะ อันนี้เฟียเป่าไปประมาณ1หลอดอันนี้หลอดที่1จะลอง เดี๋ยวเป่าให้ดูนี่ ต้องเอามือปิดเอาไว้ก่อน เอาใหม่นะ เมื่อกี้แตก เอาใหม่ก็บีบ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 ใหม่ เอาใหม่ เฟียไม่ค่อยได้เฟียไม่ค่อยได้เลย นี่ ทุกคนเฟียเป่าไม่ได้อ่ะ ไม่งั้นก็ไม่เป่าแล้วนะคะทุกคนเฟียเป่าไม่ได้เลยเฟียไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวทิ้ง จริงๆอ่ะเฟียก็เคยเป่าอยู่นะเคยเป่าแต่ว่าตอนนั้นเป่าได้ตอนนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตอนนี้ถ้าจะเป่าก็เป่าลูกเล็กได้แล้วนะ ค่ะ บางคนเขาอาจจะเป่าลูกใหญ่ก็ได้นะ เฟียเคยเห็นคนเป่าลูกใหญ่อยู่นะจริง มันใหญ่อ่ะมันใหญ่มาก นะทุกคน มันก็จะใหญ่หน่อย นะคะ ต่อมานะคะ เป็นนี่มาการอง น่ากินมากทุกคนแต่เดี๋ยวเฟียจะกินเดี๋ยวก่อนนะคะM&M นี่เฟียจะกิน เยลลี่ปลาลูกคริสต์มาสด้วยนะทุกคน แป๊บนึงนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นพวงกุญแจ นี่ มีรูปลาบูบูเป็นซานตาคลอสลาบูบูเป็นต้นไม้นะคะ น่ารักมากเลยทุกคนอันนี้เฟียชอบ นี่ อันนี้นะคะ หัวหน้าห้องเขา เอามาแจกเพื่อน แต่เฟียเก็บแล้วกล่องเฟียเอาทิ้งไปแล้วนะ นี่น่ารักมากพวงกุญแจอันนี้เป็นตัวซินนามอนเฟียชอบมากเลยตัวนี้ อันนี้เพื่อนเขาทำเองเลยค่ะ มันสวยมากเลยทุกคนเพื่อนเขาทำเองด้วยนะ เพื่อนเขาเก่งมากทุกคน อันนี้มัดเมโล
มาร์ชเมลโล่
เพื่อนเขา ให้เขาไปซื้อ อันนี้นะคะ เพื่อนเขาเอามาแจกนะคะ แม่เขาเป็นคนทำเองเลยนะคะ นี่ทุกคนแม่เขาทำเองนะนี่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 สวยไหมเป็นเค้กกล้วยหอมเฟย่าชอบกินมากเลยค่ะ ก็ เดี๋ยวเฟย่าจะ หาต่ออะไรเลโก้ให้ดูแต่ไม่รู้จะได้ไหมนะแต่วันนี้น่าจะไม่ได้ต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินของกินกันเลย อันนี้เดี๋ยวเฟย่าจะเอาไปห้อยกระเป๋านะคะนี่นี่นี่ นี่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  นี่นี่ เดี๋ยวเรามากินมัดเมโล่กันก่อนเลยทุกคน นี่แกะนะคะ กิน นี่ กินเลยนะ นี่ช็อกโกแลต เห็นไหม อร่อยมากทุกคน ทุกคนอร่อยมากเลยให้ย่าห้ามกิน เนี่ยค่ะ ต่อมา M&M แกะกันค่ะ สีฟ้ามาเลย นี่ทุกคน กินเลย นะคะ อร่อยมากเลยทุกคนนี่อันนี้สีฟ้าอีกอัน อันนี้สีเหลืองนะคะ อร่อย แรงนะคะ สีน้ำตาลทุกคน ทุกคนสีเขียวค่ะ ทุกคนสีส้มค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวอันนี้ก็จะเอาไปห้อยนะคะ ไม่อยากสีเหรอ ทุกคนสีฟ้ามีเยอะมากเลย สีฟ้ามีเยอะมากๆเลยนะคะ นี่สีฟ้าอีกแล้ว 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 แล้วสี เหลืองอีกสองอัน แล้ว ทุกคนเราเหลืออีกสองอันแล้วอะ นี่เสียง ทุกคนก็ ลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะกินข้าวนี้ก็พอวันนี้ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ